ครับกับสวัสดีครับลุงป้าอาอาวพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักฮักแพงสุขุสุขคนครับ เอามื้อนี้มารายงานสถานการณ์น้ำครับถนนเส้นอำเภอราศีสไลยไปบ้านหนองอึ่งครับ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษของเฮาครับขณะนี้น้ำได้ลดระดับลงไปอย่างบางอย่างหลายเลยครับปูนครับลงไปฮอดพุ่นครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเฮายังไม่สามารถที่จะให้ รถ นะครับมาเดินทางได้นะครับเนื่องจากว่าทางหมวดทางหลวงราศีสไลยแขวงทางหลวงจังหวัดศรีสะเกษแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่หนึ่งนะครับเพิ่นก็รอประเมินสถานการณ์อยู่นะครับ สืบเนื่องจากว่าน้ำมันขึ้นมาท่วมหลายมือหลายเว้นครับพี่น้องครับนี่ครับกสิมีตะไคร่น้ำมีพวกหยังสิครับมาเกาะนะครับกสิเฮ็ดให้การใช้รถใช้ถนนนี่ยังบ่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับแต่พี่น้องไม่ต้องเป็นกังวลครับ มือสองมือนี่ครับทางหมวดทางหลวงราศีสไลยและก็แขวงทางหลวงศรีสะเกษที่หนึ่งนะครับกสิพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมันกสิมา สำรวจเส้นทางนะครับมาเบิ่งว่าทางเฮาสามารถใส่งานได้ย่างมีความปลอดภัยหรือย่างนะครับเพื่อที่สิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาสัญจรนะครับใส่รถใส่ถนนได้ตามปกติครับก็ขอให้น้ำลดลงไวๆครับมื้อนี้สำหรับสถานการณ์น้ำครับลดลงไปเจ็ดเซนติเมตรครับจากเมื่อวานนี้นะครับจากเมื่อวานนี้มาจนหาหกโมงเช้ามื้อนี้นะครับน้ำมันก็ลดลงหลายนะครับก็ให้พี่น้องอดทนอีกจักน้อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ สำหรับในส่วนการเดินทางนะครับซุมื้อนี้ก็ยังใส่เรือนะครับโดยเป็นเรือจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษจำนวนสี่ลำครับและกาซิมี เรือจากเทศบาลเมืองคงจำนวนหนึ่งลำนะครับเรือจากอบตเมืองคงอีกหนึ่งลำครับกราบขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษท่านนายอำเภอราศีครับท่านนายกอบตเมืองคงท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองคงนะครับที่มาเอื้อเฟื้อนะครับแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่พี่น้องมาอำนวยความสะดวกบริการพี่บริการน้องนะครับกะ ยังคงเดินทางเรือนะครับมื้อนี้ยังคงเดินทางเรือนะครับมื้อนี้เป็นเสาร์ วันศุกร์นะครับเสาร์วันศุกร์นะครับอืมอ่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะครับ กะเดี๋ยวกะคงสีข่าวสู่สภาวะปกติแล้วครับพี่น้องครับ กะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใส่หลายๆครับพี่น้องสบายดีครับ